สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เคนครับ
ไอซ์ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมา
เล่นเกม
เล่นเกมกัน เฮ้ยทำไมไม่ปล่อยเชือกมา โกงว่ะ
เอ้าเขาเป็นเป็นวิธีไหนก็ได้
จะทำงี้เหรอ เอ้ยทุเรศ ทุเรศ ไม่ได้
เอายังเอายังคะเอายังคะ
ไม่เอา
อ่ะสี่สามสอง
เดี๋ยว ยังไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย เฮ้ยไอ้อะอย่าแกล้งพี่ดิ
พี่เกียร์เอาเกมเป็ดได้มา
ไอ้โกงอ่ะ ไอ้เล่นดูดิ เนี่ย เชือกมันไม่ได้อ่ะใช้สองมืออีก โกง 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 นี่นะพี่ต้องเล่นแบบฝีมือ เราต้องเล่นแบบฝีมือ ไอ้โกงนี่หว่าโจ มีด้วยป่ะใครตัวใหญ่กว่ากัน
มีเหรอ
มีตัวเล็กมันได้คะแนนน้อย เนี่ย ไอ้ใช้สองมือตลอดเลยอ่ะ ไอ้อ่ะไอ้โกงอ่ะ
ก็เขาไม่ได้มีกติกาว่าให้ใช้สองมือ
ไอ้โกงตลอดเลยอ่ะ ไอ้โกงตลอดเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ทำไมเยอะอ่ะ
แล้วดูดิ ไม่แล้วดูอ่ะ
หนึ่ง
อ่ะอ่ะ
สอง
ดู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 ที่ไอ้จับดิ มันเปียกเงี้ยไอ้ แล้วดูพี่ดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่ไอได้ตัวใหญ่มันกินน้ำเยอะมันเลยมันฉี่
เจ็ด เท่ากันว่ะ เสมอ
เสมอ
<laughs> แต่ไอ้แพ้เพราะเปียก
ไม่เกี่ยว
อันโตเขาเปียก
ไม่เกี่ยว
โกงว่ะ แล้วทำไมไม่หยิบ แล้วแบบว่าแล้วหดเบ็ดสั้นๆเชียแต่ก็ไม่ชนะ
ก็ไม่เคนแกล้งอ่ะไม่ได้
ก็เลยต้องใส่คู่กันเลย
อ่ะ
ฮ่าฮ่าเห็นไหมนี่เป็นไง นอกฉากสนุกขนาดนี้ของจริง
สนุกขนาดไหนอ่ะ
นั่นสิ ต้องติดตามเลยพลาดไม่ได้ครับ
เรารู้แล้วเราจะต้องต้องเกี่ยวอันที่มันแบบว่าไม่หมุน
แอบอะ
นี่ นี่โห ไปมากปรากฏว่าพี่เคนบอกว่า
พอเล่นกับลูกทุกวัน
เล่นกับลูกทุกวัน
น่าจะง่ายกว่า จริง นั่งง่ายกว่า ระหว่างนี้เราสามารถพูดเล่นแกล้งกันได้นะ
เขาไม่ได้บอกว่าห้ามเราโกงว่า
ใช่
นี่ไง